One, two, three, it's SkylerTV.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Sky ที วี ครับ อย่าลืมกดตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะช่อง
Sky ที วี
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Target นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาซื้อจักรยานให้สกายเลอร์ค่ะ
เย
เพราะว่าตอนที่เราย้ายมาอเมริกานะคะ
้
เราไม่มีจักรยานเลย แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อกันใช่ไหมครับสกายเลอร์
ใช่ครับ
ไปกันเลยค่ะ
โอ้จักรยาน
ที่เราอยากได้ โอ้โห ดูสิคะจักรยานเกือบหมดเลยอะ
ใช่
เราต้องไปดูร้านอื่นนะคะ เพราะที่นี่ไม่มีจักรยาน ที่ที่สกายเลยอยากได้ ไปกันเลยค่ะ
โอเค
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะจ่าย
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมครับสกายเลอร์ตื่นเต้นครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้นะคะเราก็เอาจักรยานขึ้นรถแล้วนะคะ
หนักมาก
โอ้
ช่วยสกายเลอร์ช่วย
ได้เลยแข็งแรงมากเลย
โอเค
หนักมากเลยค่ะ
โอ้โห ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ได้จักรยานใหม่มาแล้ว สกายเลอร์นะคะ ได้เป็นสีเขียว ส่วนเบรียนาได้เป็นสีชมพู สวยมากเลยค่ะเด็กๆ
มากเลย
และที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะไปขี่จักรยานเราต้องใส่อะไรคะ
หมวกกันน็อก
ใช่ helmet ของสกายเลอร์เท่มากเลย มีไฟด้วยเหรอ
มีไฟด้วย
นี
ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า
่ อ่ะของของสกายเลอร์เป็นหมวกกันน็อกอะไรครับเนี่ย
ผมจะนกสเก็ตสติ๊กเกอร์โซลัสครับ
โอ้ <laughs> ไหนหันข้างนี่หันข้าง เอออันนี้ grandmom สวัสดีค่ะ grandmom แข็งแรงมากอุ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูหมวกบรีกันบ้าง เป็นหมวกธรรมดานะคะ
ธรรมดาธรรมดา
โอเค เด็กๆ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวตาม grandmom ไปเลย ไปเลยค่ะ โอ้โห จักรยานดีมากเลย ไปเลย ไม่มีรถเลยนะแถวนี้นะ เงียบมาก มาเล ยสกายเลอร์ ไปต่อครับสกายเลอร์ เป็นไรสกายเลอร์ทำอะไรครับ
ผมทำการ์ดที่ที่มันทำ
เสียงเหรอ
เสียงที่เป็น
โอ้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เวลาเราปั่นจักรยานนะ แล้วมันก็จะไปสัมผัสกับอย่างนี้นะล้อตรงนี้ แล้วมันก็จะมีเสียงนะคะ เขาบอกว่าคนที่อเมริกาที่นี่เขาทำกันนะ <laughs> แต่เราไม่เคยทำนะตอนเด็กๆ เดี๋ยวสกายเลอร์ทำให้ดูว่ามันมีเสียงยังไงนะ โอเค ลองดู
มันเกือบจะพัง
โอเค มันมันเกือบจะออกมาใช่ไหม
อ๋อมันพังแล้ว
อ๋อ มันออกแล้วใช่ไหม
เพราะว่าผมผมใช้
เมื่อกี้ยังมีเสียงอยู่เลย
Not a real baseball card.
อืม มันไม่ใช่ของ จริง
Or you know.
สกายเลอร์ชอบจักรยานคันใหม่ไหมครับ
ชอบครับ แต่ว่าเบรกมัน
เบรกมันไม่ค่อยดีใช่ไหม
ไม่ค่อยดีครับ
ต้องระวังนะ อ่าออกกำลังกายกันนะคะ จะได้แข็งแรงใช่ไหม
Daddy, get on back up again. อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย